วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ทับ หนึ่ง เอ ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาฬิกาสุดคลาสสิกที่เคยมีราคาซื้อขายสูงถึง สอง ล้านกว่าบาทครับ นาฬิกาเรือนนี้จะมีความพิเศษอย่างไร เราจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ฟังครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเจ Horology Movement สำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนาฬิกาอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือ Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ทับ หนึ่ง เอ ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง Annual Calendar Chronograph ครับ นาฬิกาที่รวบรวมฟังก์ชัน Annual Calendar และ Flyback Chronograph เอาไว้ในเรือนเดียว พร้อมทั้งยังมีบอกพลังงานสำรอง และยังมีบอกกลางวันกับกลางคืนด้วย ภาพรวมเนี่ยคือนาฬิกาที่มีความซับซ้อน และหน้าปัดสามารถบอกได้หลายอย่างอย่างมากครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวและบอกเล่าชีวประวัติของนาฬิการุ่นนี้คุณผู้ชมได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาสำคัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวครั้งถัดไปจากช่องของเรา Part ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของแบรนด์ Patek Philippe Patek Philippe แบรนด์นาฬิกาหรูที่มีอายุนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าปี และได้รับการขนานนามว่าเป็น The Holy Trinity of Watch ร่วมกับแบรนด์อย่าง Audemars Piguet และ Vacheron Constantin และยังเป็นแบรนด์นาฬิกาที่มีนาฬิกาข้อมือที่มีราคาสูงที่สุดในโลกครับ โดยรุ่น Patek Philippe Grandmaster Charm Ref หกสามศูนย์ศูนย์ เอ เป็นนาฬิกาข้อมือที่ราคาสูงที่สุดในโลกจบการประมูลไปในราคา เก้าร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทครับ และยังเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ผลิตนาฬิกา Pocket Watch ที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก และมีราคาประมูลสูงที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างรุ่น Patek Philippe Henry Grave Super Complication นี่คือนาฬิกา Pocket Watch ที่มีการจบประมูลไปสูงถึง หกร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งสถิติการประมูลเหล่านี้เป็นตัวการันตีความน่าเชื่อถือและการเป็นที่ยอมรับของแบรนด์ Patek Philippe อย่างมากครับ ทำให้นาฬิกาแบรนด์ Patek Philippe ครองใจคนทั้งโลกจนถึงปัจจุบันครับ Part ที่สอง จุดเริ่มต้นของนาฬิกา ห้าเก้าหกศูนย์ นาฬิการุ่น ห้าเก้าหกศูนย์ ได้รับการเปิดตัวในปีคริสตศักราช สองพันหก ครับ โดยเป็นนาฬิกาเรือนแรกของทาง Patek Philippe ที่ได้มีการผสมผสานฟังก์ชันปฏิทินประจำปีเข้ากับ Flyback Chronograph และทั้งหมดก็เป็นฟังก์ชันที่เกิดแบบ In-house ที่ทุกชิ้นส่วนนั้นทำขึ้นจากภายใต้บริษัท Patek Philippe แต่เพียงผู้เดียว แม้นาฬิกาจะมาด้วยวัสดุที่หรูหราอย่างทองคำขาวที่มีมูลค่าสูง แต่ Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ นั้นก็ยังคงดูสปอร์ตและทันสมัยอย่างมากครับ ซึ่งจะแตกต่างจากนาฬิกาซับซ้อนรุ่นอื่นๆของ Patek Philippe ที่เคยทำไว้ในเวลานั้นเลย ทำให้นาฬิกา ห้าเก้าหกศูนย์ ได้รับความนิยมสูงและได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากผู้สวมใส่ครับ Part ที่ สาม Discontinue ห้าเก้าหกศูนย์ ตัดมาในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ทาง Patek Philippe ได้เปิดตัว ห้าเก้าหกศูนย์ ด้วยรุ่นที่สายนั้นทำมาจาก Stainless Steel ขึ้นเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งยกระดับความเท่ ความสปอร์ต และความแข็งแรงทนทานขึ้นอย่างมากครับ การปรับมาใช้สายอย่าง steel ในครั้งนี้ทำให้เหล่าผู้สวมใส่นาฬิกา Patek หลายๆคน เปลี่ยนจาก Nautilus มาเป็นรุ่นนี้กันเลยครับ เรียกได้ว่าคงความน่าสนใจไว้ไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง Nautilus เลย แต่ในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ ก็ได้ประกาศ Discontinue ทั้งรุ่นที่หน้าดำและรุ่นหน้าขาวลงในที่สุดครับ ซึ่งทำให้ในปัจจุบันนั้น Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ สาย steel ทั้งหน้าขาวและหน้าดำหายากมากครับ ถือเป็นสุดยอดนาฬิกาที่ควรสะสม เป็นนาฬิกา Patek Philippe ที่ทำจาก Stainless Steel ที่นักสะสมไม่ควรพลาดจริงๆครับ และนั่นก็คือประวัติทั้งหมดของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิวเจาะลึกกันสำหรับเรือนนี้เลย นาฬิกา Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ ทับ หนึ่ง เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Annual Calendar Chronograph เริ่มกันที่ตัวเคส case size นาฬิกามาด้วยขนาด สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตร มาพร้อมกับวัสดุ stainless steel คุณภาพสูงมากๆครับ และในส่วนของสายก็มาด้วยวัสดุอย่าง stainless steel ที่มาพร้อมกับข้อต่อที่ถักทอเข้ากันอยู่ถึง ห้า ข้อต่อ พร้อมทั้งยังมีการขัดเงา polish ออกมาได้อย่างสวยงามครับ เข้ากันกับหน้าปัดสีขาวได้อย่างลงตัว และยังมีความโค้งมนของสายที่สวยงามมากๆ ที่ทำให้นาฬิกานั้นสวมใส่กับข้อมือก็ดูสง่างาม และก็ดูสวมสบายด้วยครับ ในส่วนของหน้าปัดก็มีการแสดงฟังก์ชัน Annual Calendar เอาไว้ที่ผู้สวมใส่สามารถดูวัน วันที่ เดือนได้ครบถ้วนเลยครับ พร้อมทั้งมาด้วยฟังก์ชันจับเวลา Chronograph ที่มาพร้อมกับเข็มสีแดงที่ตัดกับหน้าปัดอย่างชัดเจน ช่วยให้ผู้สวมใส่นั้นสามารถดูการจับเวลาได้อย่างง่ายดายครับ และมีบอกพลังงานสำรองของตัวเรือนด้วยนะครับ ตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา โดยสามารถสำรองพลังงานที่สูงสุด ห้าสิบห้า ชั่วโมง และหน้าปัดย่อยตรงตำแหน่ง หก นาฬิกา ก็เป็นเหมือนเคาน์เตอร์ครับ ที่รวบรวมการจับเวลาเอาไว้ ที่จะมีการแสดงทั้งวินาที นาที และชั่วโมง ซึ่งตัวเลขที่แสดงนาทีและชั่วโมงนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับมาตราวัดความเร็วในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อย่างมากครับ และในหน้าปัดย่อยก็จะมีบอกกลางวันและกลางคืนเอาไว้ด้วย ถือเป็นหน้าปัดที่สามารถทำให้ผู้สวมใส่รู้เวลาครบทุกด้านในการใช้ชีวิตเลยครับ มาต่อกันที่ Caliber Movement นาฬิกามาด้วยกลไก Caliber ซี เอช สองแปด ห้า ยี่สิบ RM คิว เอ ยี่สิบสี่ เอช ซึ่งเป็นกลไกแบบ in-house ที่พรีเมียมมากๆจากทาง Patek Philippe พร้อมทั้งยังมีการตกแต่งชั้นสูงเอาไว้ที่ตัวกลไกอย่างมากล้น ไม่ว่าจะเป็นการตีเส้นเจเนวา หรือโคสดิจินีฟเอาไว้ที่ตัวโรเตอร์ และส่วนประกอบของกลไกต่างๆ และยังมาด้วยโรเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากๆครับ ที่มีการใช้วัสดุอย่างทองคำ ยี่สิบเอ็ด เค ในการทำขึ้นมา พร้อมทั้งมีการ engraving สัญลักษณ์ Calatrava เอาไว้ที่ตัวโรเตอร์อีกด้วยนะครับ และยังมีการ perlage ที่เป็นการขัดพื้นผิวของกลไกให้เกิดวงกลมทับซ้อน ซึ่งจะสร้างมิติให้กับตัวกลไกของนาฬิกาขึ้นอย่างมากครับ ซึ่งจะเป็นการขัดทุกส่วนทั้งชิ้นส่วนที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นด้วยก็ตาม มีการ anglage ที่เป็นการลบขอบมุมต่างๆ ให้กลไกนั้นมีความสง่างามและมีความเงางามมากยิ่งขึ้น ลบส่วนแหลมคมต่างๆ ให้มันดูอ่อนช้อยมากขึ้น ซึ่งก็รวมทั้งชิ้นส่วนที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นเช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่าสร้างความโค้งมนให้กับตัวกลไกอย่างมาก และสุดท้ายคือการตกแต่งด้วยทับทิม jewel bearing ที่มีการประดับไว้ที่กลไกทั้งหมดถึง สี่สิบ จุด ที่จะเข้ามาช่วยเสริมความมั่นคงให้กับตัวกลไก ลดแรงเสียดทานต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวกลไก และยังเพิ่มความแม่นยำให้กับนาฬิกาอีกด้วยครับ เป็นเหมือนตัวสร้างความน่าเชื่อถือ และในขณะเดียวกันก็ยังสร้างความสวยงามให้กับกลไกไปด้วยในตัว เป็นกลไกที่เรียกได้ว่าฟังก์ชันหลากหลาย สง่างาม ครบถ้วนจริงๆในความรู้สึกผมเป็นนาฬิกา Stainless Steel ที่รองจาก Nautilus ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ต่อที่คริสตัลกระจกหน้าปัดทำมาจาก sapphire คริสตัลรวมถึงกระจกฝาหลังก็เป็น sapphire เช่นเดียวกัน แข็งแรงใสและกันรอยขีดข่วนได้ดีครับ เป็นเหมือนหัวใจหลักที่ทำให้ผู้สวมใส่สามารถดูเวลาได้อย่างชัดเจน ก็เรียกได้ว่า Patek Philippe เลือกใช้วัสดุที่ดีที่สุดในด้านของกระจก sapphire แน่นอนครับ ในส่วนของ crown หรือว่าเม็ดมะยมทำมาจาก stainless steel คุณภาพสูง พร้อมทั้งยังมีการสลักโลโก้ Calatrava ของ Patek Philippe เอาไว้ที่ตัวเม็ดมะยมด้วยนะครับ แล้วก็นาฬิการุ่นนี้สามารถกันน้ำได้เพียงแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมาะกับกิจกรรมทางน้ำทุกประเภทเลยนะครับ มาต่อกันที่ในด้านของการตั้งค่าเวลา ตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นการไขลานเติมพลังงานให้กับตัวเรือนครับ แต่ถ้าดึงมาในตำแหน่งที่สองจะเป็นการปรับเวลานั่นเองครับ แต่สำหรับการปรับเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นวัน วันที่ เดือน นาฬิกาจะมีจุดปรับตั้งค่าอยู่บริเวณด้านข้างซ้ายของตัวเรือนที่สามารถเอาอุปกรณ์อย่าง pusher มาจิ้มเพื่อปรับเวลาตรงนั้นได้เลยนะครับ เอาละครับ เรามาสรุปนาฬิการุ่นนี้ให้คุณผู้ชมได้รู้กันเลยดีกว่าครับสำหรับ Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ ทับ หนึ่ง เอ ขีด ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง Annual Calendar Chronograph โดยรวมนี่คือนาฬิกา Stainless Steel ที่ discontinue ไปแล้ว แต่มีความน่าเก็บสะสมไม่ต่างจาก Nautilus เลยครับ เผลอๆในด้านของฟังก์ชันนั้นจะเหนือชั้นกว่า Nautilus อีกด้วยครับในความรู้สึกผม ทั้ง Annual Calendar ทั้ง Flyback Chronograph ทั้ง Power Reserve ทั้งการบอก เอ เอ็ม พี เอ็ม เป็นนาฬิกาสุดสปอร์ตที่อัดแน่นด้วยฟังก์ชันจริงๆครับ ถ้าคุณกำลังมองหานาฬิกา Stainless Steel สักหนึ่งเรือนจากทาง Patek Philippe ให้ Patek Philippe ห้าเก้าหกศูนย์ทับหนึ่ง เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรือนนี้เป็นคำตอบได้เลยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรีวิวมาจนจบก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบครบทุกแบรนด์ครับ สามารถแอดไลน์ Official ที่ทางเราขึ้นโชว์ที่หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะจะมีอัปเดตนาฬิกาในสต็อกอยู่ตลอด ติดตามทั้งสองช่องทางมาได้เลยนะครับ และเข้ามาใช้บริการร้านเราได้เลยนะครับสำหรับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง เอ็ม วี เอ็น ที Service and Cafe ที่เป็นทั้งร้านซ่อมนาฬิกา และเป็นทั้งคาเฟ่ในตัว เปิดแล้วที่ห้างเกสรวิลเลจเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวครั้งถัดไปออกมา ขอบคุณมากครับ